อีกหนึ่งหน้านะครับที่มีความสำคัญมากแล้วผมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่จะสามารถจัดการเงินสด ก็คือจะเป็นหน้าที่สามารถจัดการเงินสดในเก๊ะลิ้นชักของเราเนี่ยครับว่าเราควักไปจ่ายอะไรบ้าง เราก็สามารถจดบันทึกแล้วก็ดูว่าเงินในลิ้นชักเนี่ยควรจะมีเท่าไหร่นะครับเราสามารถดูได้จากหน้านี้เลย จะทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย ปกติเราอยู่หน้าขายแบบนี้ครับเราก็กดมาที่ผมจัดการเงินสดเลยครับผม ซึ่งหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าที่จะจัดการเงินสดในเก๊ะลิ้นชักของเรา โดยปกติแล้วนะครับระบบกะตรงนี้นะครับมันจะถูกปิดไว้แบบนี้ ซึ่งการที่ใช้ระบบกะปิดไว้แบบนี้ก็คือโหมดเจ้าของร้านนะครับคือแบบว่าเราใช้งานเองเราขายเองเราไม่ได้ให้ลูกน้องมาเปิดกะปิดกะอะไรนะครับมาถึงเลยนะครับมันก็จะบอกว่าวันนี้เราขายได้เงินสดไปแล้วห้าสิบ บาท เป็นเงินโอนศูนย์บาท แล้วก็บัตรสวัสดิการศูนย์บาทนะครับเดี๋ยวเราลองไปขายอีก สักบิลหนึ่งให้มันเป็นเงินโอนโอเค ไปดูจัดการเงินสดโอเคเงินโอนมาแล้วยี่สิบห้า บาทนั่นเองครับซึ่งมันก็จะมีช่องนี้ครับเงินทอนเริ่มต้นตรงนี้ครับผมที่เราจะต้องเอามากรอกตั้งแต่แรกก็คือ อยากจะใส่เงินทอนเริ่มต้นตั้งแต่เปิดร้านเท่าไหร่นะครับเราใส่ไปสัก ห้าพันแบบนี้โอเค กดบันทึกไปครับผม ต่อมานะครับเราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ มันจะมีช่องสรุปยอดเงินนะครับ มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็นเงินทอนเริ่มต้น ห้าพัน ยอดขายเงินสด ห้าสิบ บาท รายการรับเงินศูนย์บาท รายการจ่ายเงินศูนย์บาทนะครับจำนวนทั้งหมดมันก็เลยควรจะอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ บาท ก็คือเงินในลิ้นชักของเราควรจะมีเงิน ห้าพันห้าสิบ บาทที่เราขายได้เงินสด ห้าสิบ บาทนั่นเองครับเพราะว่ามันจะไม่เอาเงิน เพราะว่ามันจะไม่รวมเงินโอนเข้ามาด้วยนะครับเพราะเงินโอนมันเข้าบัญชีเราใช่ไหมครับมันไม่ใช่เงินสดที่อยู่ในเก๊ะมันก็เลยบอกว่าเงินที่ควรมีในชัก ห้าพันห้าสิบ บาท ต่อมานะครับเราดูฝั่งซ้ายนิดนึงครับมันจะบอกว่า รายงานธุรกรรมนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งปกติแล้วนะครับ รับเงินก็คือแบบว่าเราขายลังแบบนี้เราก็ได้เงินสดมาแล้วก็ พิมพ์ว่าเรารับเงินได้ ซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะมีขารับหรอกครับมีแต่มีแต่ขาจ่าย แล้วก็พิมพ์ว่าอ่ะขายลัง หรือมันจะมีอะไรบ้างที่เราจะได้เงินสดมา <laughs> ไม่ค่อยมีนะ โอเคแล้วโอเคแบบยกตัวอย่างให้ดูก่อนว่าเป็น ได้เงินมาหนึ่งร้อยนะครับนี่เราได้เงินสดมาหนึ่งร้อยระบบมันก็จะบอกว่าเงินที่ควรมีในชักก็คือห้าพันหนึ่งร้อยบาทโอเคควักเงินไปจ่ายอ่ะวันนี้นะครับมีรายจ่ายก็คือแบบว่าสั่งของมาครับก็คือจ่ายค่าของมีเซลล์มานะครับโอเค เสียเงินให้เซลล์ไปก็คือซื้อของเซลล์ห้าร้อยบาทวันนี้ก็คือควักเงินในเก๊ะจ่ายไปลบห้าร้อยเงินในลิ้นชักมันก็จะแหว่งไปแล้วครับมันก็จะเหลือ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับของวันนี้ เราสามารถจดแบบนี้ไว้เรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะสามารถกลับมาดูย้อนหลังของวันอื่นๆได้นั่นเองครับแบบนี้เราสามารถกลับมาดูวันอื่นได้แล้วแล้วก็จะมีรายงานธุรกรรมของทั้งเดือนแล้วก็ของทั้งปีให้สามารถดูได้ด้วยนั่นเองครับสามารถส่งออกเป็นไฟล์ Excel ได้เหมือนเดิม ปุ่ม drop เงินนี้นะครับก็คือปุ่มที่จะให้พนักงานไว้ใช้หรือว่าเราใช้เองนะครับเวลาเราแบบว่ามีเงินในลิ้นชักเยอะแล้วเราก็จะดึงเงินออกมานะครับแบบนี้เรามีเงินในลิ้นชัก สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท เราจะดึงเงินออกมาเก็บไว้ สองพัน เราจะดึงเก็บไว้ สองพัน แบบนี้แล้วกด drop เงินไปได้เลยครับผมมันก็จะเป็นลบ สองพัน แบบนี้เงินเงินมันก็จะหายเงินในลิ้นชักมันก็จะหายไปเหลือแค่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับผมสุดท้ายก็คือปุ่มปลดลิ้นชักนะครับก็คือปลดปุ๊บลิ้นชักมันก็จะเด้งออกมาปั๊บเลยนั่นเองครับไม่ได้มีอะไรแค่แค่กดได้เฉยซึ่งพนักงานกดไม่ได้นะครับมันก็จะถูกปิดไว้นั่นเองครับกดได้แต่เฉพาะเจ้าของร้านโอเค อันนี้ก็คือแบบเจ้าของร้านทั่วไปขายกันเองนะครับเราสามารถ